ค่ะที่เขาออกไปวอนสถานทูตสวีเดนนะคะให้เร่งออกวีซ่าเพราะว่าขาดรายได้ช่วงที่จะต้องไปทำงานเก็บผลไม้ป่าที่สวีเดนค่ะ ตัวแทนของกลุ่มแรงงานชาวไทยจากจังหวัดชัยภูมิพร้อมกับตัวแทนจากหลายบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานเก็บผลไม้ป่าในประเทศสวีเดนนะคะรวมตัวกันยื่นหนังสือถึงนางอันนาฮัมมาเกรนเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยเพื่อขอความช่วยเหลือประสานงานกับรัฐบาลสวีเดนให้เร่งอนุมัติวีซ่าให้แรงงานไทยนั้นเดินทางไปทำงานในฤดูกาลเก็บผลไม้ป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกลุ่มผู้ใช้แรงงานเปิดเผยว่าเคยเดินทางไปทำงานที่ประเทศสวีเดนมาแล้วนับสิบปีนะคะโดยได้รับการว่าจ้างจากบริษัทต่างชาติหลายบริษัทค่ะไม่ว่าจะเป็นบริษัทสวีเดนเบอร์รี่ เอ บี เบอร์แกมบาร์ เอ บี นะคะและก็บริษัท โบสเนียบาร์ เอ บี และก็พอพอลาริก้า เอ บี นะคะซึ่งแต่ละปีค่ะแรงงานสามารถสร้างรายได้สูงถึงคนละหลักแสนบาทเลยทีเดียวนะคะแต่ปีนี้แรงงานจำนวนมากถูกปฏิเสธการเดินทางเนื่องจากรัฐบาลสวีเดนนั้นนะคะยังไม่อนุมัติวีซ่าทำให้แรงงานเหล่านี้ค่ะไม่มีทางเลือกในการประกอบอาชีพอื่นนอกจากกลับไปทำไร่ไปทำนาเพียงแค่ปีละครั้งหรือรับจ้างทั่วไปนะคะรายได้ก็ไม่เพียงพอส่งผลกระทบต่อแรงงานไทยกว่า สองพันห้าร้อย คนทั่วประเทศค่ะโดยการที่พวกเขามายื่นหนังสือในครั้งนี้นะคะก็อยากจะขอให้รัฐบาลสวีเดนนั้นเปิดโอกาสให้แรงงานไทยเดินทางไปทำงานได้ตามปกติล่าสุดมีรายงานว่าในวันที่ สี่ กรกฎาคมหรือวันนี้นะคะทางสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทยจะมีการประชุมหารือในประเด็นดังกล่าวคาดว่าจะมีการพิจารณาแนวทางนะคะในการที่จะแก้ปัญหาแล้วก็หาผลสรุปอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ทุกคนมีความหวังกับการไปเก็บผลไม้ป่า ใช่ค่ะ อยากให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางไทยและทางสวีเดนนะคะ ให้ให้เห็นใจเรา ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้เราได้บิน อยากให้เราได้ไปเก็บไปทำรายได้ของเราเหมือนเดิม
เรามาวันนี้แค่จะมาขอความวิงวอนนะคะจ้าแล้วเราอยากให้ท่านลงไปดูว่าคนที่ไปเก็บผลไม้มาแล้วได้เงินที่เขาสามารถส่งลูกเรียนตำรวจเรียนแพท่
ใช
ย์พยาบาลเยอะแยะค่ะที่สามารถมาต่อยอดในชีวิตเขาได้อีกเยอะแยะ
กำลังใจนะคะให้กับพี่น้องแรงงานทุกคนนะคะกับสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยแบบนี้จนไม่มีทางเลือกในการประกอบอาชีพแล้วก็วอนรัฐบาลให้ช่วยดูแลกลุ่มพวกเขาเหล่านี้ด้วยนะคะพาคุณผู้ชม